ประวัติศาสตร์ เป็นประวัติศาสตร์
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านและท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ลุงหว่างก็เดินทางมานะคะ เก็บของนะคะ เราก็จะไปช่วยลุงหว่างนะคะ เก็บของขึ้นรถนะคะ
ก็ นะครับ
กลับบ้านส่งภาพไปก็แล้วกันนะคะ
เอฟซีก็ นะครับดูบรรยากาศนะครับ ก็วันนี้ นะครับลุงหว่างก็เข้ามานะครับอย่าง ที่ เอฟ ซี เห็นในภาพนะครับ ก็ คนละไม้คนละมือ ผมก็มาคอยเอ่อมา support เรื่องไฟฟ้านะครับ เพราะว่าสายไฟฟ้าอยู่ข้างบนนะครับเดี๋ยวคอยแค่ตัดระบบไฟนะครับคอยดูแค่ระบบไฟ นะครับ เพราะว่า มันจะต้องให้ออกจากแนวสายไฟนะครับป้องเพื่อให้ความปลอดภัย
ตัดไฟก็มาตัดไฟเนาะ ตัดไฟเพราะไม่มีใครรู้เรื่องเรื่องไฟ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงเดย์สตอรี่นะครับผม
ฝึกฟังไม่นาน
เออเอออ๋อจ้าจ้าจ้า
วันนี้วันที่ยี่สิบหกนะครับ
เดี๋ยวค่อยตัดอันนี้
ก็
จ้าจ้า
มีอยู่มันมี
เอ่อลุงหว่างนะครับมาทำการ
อืม
เอ่อย้ายบ้านครับไปที่กกอกเป็นบ้านน้องตองนะครับบ้านน้องตอง
อืม
ขนกลับไปที่กกอก
อ่า
ย้ายบ้าน
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ก็ มียูทูบเบอร์
ก็ดูภาพไปแล้วกันนะคะ
มาให้กำลังใจกันเยอะเลยนะครับ
เอฟซีเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เอฟ ซี ยาชิ นี่ครับก็มีเพื่อนๆมาดูด้วย
ย้ายของไปที่กกอกนะคะ ก็
ตอนนี้ก็เคลียร์ขึ้นเรียบร้อยแล้ว
อาหารบ้านก็จะยกไปด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นบ้านผู้ใหญ่ใจดีที่
นะครับของบางเอาของที่จำเป็นไอ้ของที่
ซื้อให้น้องตองนะคะก็จะไป
ลุงหว่างจะต้องใช้นะครับเนาะ
เอาไปที่กกอกนะคะ
ก็มีลุงหว่างต้องใช้แล้วก็ของที่น้องตองจะต้องใช้ด้วยนะครับ เอาไปใช้ต่อ ครับคือไม่ต้องไปเสียเงินซื้อนะครับ ของยังมีสภาพดีอยู่ ก็
เป็นบ้านน้องตองนะครับ ขนกลับไปเผื่อน้องก็จะได้มีห้อง
ใช่
ห้องนะพี่ชัยเนาะ
ครับ เพราะว่าน้องไปปุ๊บก็เป็นบ้านแล้วน้องก็จะมีที่อยู่อาศัยเลยไม่ต้องไปสร้างถ้าสร้างใหม่ก็หนักรายจ่ายก็เยอะ
อืม หลายตังค์นะเนี่ย
ใช่หลายตังค์มาก
หลายตังค์หลายตังค์
นะแล้วของที่ใช้อะไรก็ยังมีอีกเยอะมีประโยชน์อีกเยอะ
ครับ
ของน้องตองด้วย ลุงหว่างก็ไม่ต้องไปเสียเงินซื้ออะไรใหม่
เหมือน เอฟ ซี ให้พี่ชัยมาช่วยทำอะไรนะวันนี้
เอ่อดูเรื่องไฟกับ
อ่ะ
เครื่องทำน้ำอุ่นครับ
ไม่ได้
อืม
ตัดหลักๆก็คือตัดเรื่องระบบไฟ
เจ้าตั้งอะไรไว้เนี่ยหม้อแห้งไหม้ไปแล้วมั้ง
เพราะว่า ลุงแกก็เป็นห่วงนั่นแหละก็เลยบอกว่าเออดู
อืม
ก็เลยบอกมาเดี๋ยวผมมาดูเรื่องระบบไฟฟ้าให้
อืม
แล้วก็ของที่จะต้องถอดออกที่จะต้องเอาไปใช้ต่ออะไรเงี้ย
ครับ
แต่ก็เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นเพราะว่าอากาศมันเย็นด้วยไง
อืม
ก็จะเครื่องทำน้ำอุ่นได้ใช้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อไอ้ชัยมาช่วยดูเรื่องไฟเรื่องอะไรนี้ใช่ไหม
ก็เลยมา ไฟเครื่องทำน้ำอุ่นอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วยยกของช่วยยกอะไรที่มัน
ครับ
จะต้องใช้คนในการประคองบ้านขึ้นไม่ให้บ้านเสียหายเยอะอะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่า อ่า
ก็ นี่ชมบรรยากาศนะครับ
ประมาณนี้เนาะ
ไปแล้วคล้ายๆเออ
ก็ กำหนด
ใจหาย
คิดถึงนะ
กำหนดการก็คือน่าจะ ขนรถน่าจะมาประมาณเก้าโมงครับ
อ๋อเก้า
รถเครน
ผม
โมง
อะรถยกอะไรคะคุณเน่ง
ผมนัดรถยกไว้เก้าโมง
เก้าโมงค่ะ
ครับ
อืม
ตรงนี้เราก็เตรียมไว้
ก็ เตรียมไว้ก่อน
ค่ะ
วิธีการก็น่าจะ เปิดเปิดหลังคาใช่ไหมพี่ชัย
ใช่เปิดหลังคาฝั่งละแผ่น
อืม
ฝั่งละแผ่นแล้วก็ยกเอาเบลยกสี่มุมขึ้น
อ๋อ
แต่ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งครับว่ามัน
อืม
เดี๋ยวยังไง
ถ้าตัวบ้านมันเบาก็จะจะยกง่าย
ครับ
อืม
ครับถ้าตัวบ้านเพราะอันนี้หลังใหญ่นะ
บ้านลุงหว่างกว้าง
หลังใหญ่กว่าบ้านนอกดาว
กว้างเท่าไหร่เท่าพี่ไหม
อันนี้กว้างสี่ยาวห้ามาตรฐานหมด
เท่าพี่ใช่ไหม
เท่ากันหมดครับทำสี่ยาวห้า
โอเค กว้างสี่ยาวห้า
สี่คูณห้า
กว้าง
ใหญ่
สี่
สี่คูณ
กว่าบ้าน
ยาวห้า
ห้า
พี่เสือนะ
นะครับ
ขึ้นรถ รถก็มาจากสว่างนี่แหละ
เสือนี่สามจุดห้า คูณห้า
อ๋อ
อืมผมติดต่อไปก็ เป็นเอ่อผมติดต่อไปก็เป็นรถที่มาจากสว่างนี่แหละครับ
ครับ
ที่เป็นสว่างแดนดิน
โอ้เป็นรถเครนสอง
บริษัทเขาอยู่ที่สว่าง
อืม
ทางนู้นก็ไปถึงนู้นก็เอาไปตั้งเรียบร้อยเลยเทพื้นเทเรียบร้อย
ใช่ใช่
โอ้คือเตรียมการตรงนู้นคือเตรียมพื้นเตรียมอะไรรอรับเรียบร้อยแล้ว
อืม
ไปถึงก็ยกวางนี่เลย
เดี๋ยวรถลุงหว่างก็จะ นำนำไป
อ๋อนำไปข้างหน้า
เขาก็ตามไป บ่าวนกก็มาวันนี้ เมื่อกี้ก็ เอ่อ
ช่างที่มานี่เป็นช่างที่ คุณเหน่งดูแลติดต่อให้ลุงหว่างใช่ไหม
ช่าง
ที่มาช่วย
ช่างที่มารื้อเนี่ยเป็นช่างที่ ไอ้ทำให้ผมประจำอยู่แล้ว
อ๋อโอเคดีเลยอ๋อ
เออ เอา
หมดปัญหาหมดห่วงแล้ว
ต้องขอบคุณพี่เหน่งนะที่
ครับ
ช่วยเป็นธุระจัดการให้
ส่วนส่วนคนที่ขนย้ายก็ รถขนย้ายก็ดูอีกชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่ง
อีกชุดหนึ่ง ค่ะ
อืม
เพราะว่าเอ่อมันต้องใช้รถเครนใหญ่
ค่ะ
ครับใช้รถเครนใหญ่ ยาชีก็ช่วยเก็บของเก็บของครับไม่ได้
นี่ก็รอดูพื้นที่กันอยู่นะครับ ก็
ปิกอัพนี่ก็จะได้ใส่ปิกอัพนี่ก็จะเอามอเตอร์ไซค์ไปอะไร
รถก็ได้จอดบนถนน รถก็จะจอดอยู่บนถนนนี้พอดี นะครับ
รถเนี่ย อ๋อของมาเลยครับ
โอ้เข้ามาแล้วอ๋อรถเครนมาแล้ว
ของมาเลยของมาเลย อ๋อรถยกมาแล้ว
อ่ารถมาแล้วนะคะ
รถมาแล้วนะครับเออ นะครับรถเครนมาแล้ว
รถเครนมาพอดีเลย
เป็นบ้าน
ทุกคนก็มาช่วยกันนะครับ
ผู้ใหญ่ใจดีที่ให้น้องตองนะคะ บ้านหลังนี้เนาะ ก็จะยกไปที่กกอก รถมาแล้วนะคะ
มีตู้เสื้อผ้านะครับเดี๋ยวให้ยกตัวบ้านขึ้นก่อน
ก็คงต้อง
ยกตัวบ้านขึ้นก่อนครับเดี๋ยวเราค่อย
ให้พี่เหน่งนี่แหละมั้งต้องปรึกษาพี่เหน่งอะไรนะ
เคลียร์ บ้าน
ใช่
ขึ้นแล้วแต่จะเอาตู้เย็นตู้เสื้อผ้าไว้ตรง ล็อกล็อกหน้าบ้านตรงนี้นะครับ
ย่าอย่าลืม
เดี๋ยวยกบ้านนอกดาวขึ้นเพื่อตู้เย็นเครื่องซักผ้าจะไว้ตรงนี้แล้วก็เอา
เครื่องเน็ตนะ เครื่องเน็ตเธอจะใช้ต่อ
ตำแหน่ง
บอกลุงหว่าง
เอาต่อเนาะ
อืม
เออ ช่วยกันเนาะ
ก็เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนเป็นชื่อเสืออะไรวันพรุ่งนี้
เออแล้วก็จะค่อยก็จะเข้าด้วย
อืมนะก็ใช้ด้วยกันเหมือนเดิม
จ้ะ เราใช้ด้วยกัน
ค่อยๆยกนะครับเพราะว่าตัวบ้าน
ผมว่าที่นู่นน่าจะใช้
วางแนวมาเลย
ของลุงหว่างน่าจะเป็น เป็นท่อ แล้วก็วางใช่แล้วก็เอาไปตั้ง ตั้ง
ไม่ใช่ก็อย่างของพี่มันตั้งแบบนี้เฉยๆไม่ได้ใช่ไหม
ไม่แบบนี้เลยก็คือเทพื้นก่อนแบบนี้แหละเทพื้นเสร็จแล้วเราค่อยเอาตอหม้อวางตอหม้อวางเสร็จแล้วก็แต่ของพี่เสือน่ะไม่ได้ไม่ได้วางแผ่นเพจ
อันนี้เหมือนเขาวางไว้เฉยๆใช่ไหม
วางไว้บนตัวตอหม้อเฉยๆแต่
แต่ของพี่มันต้องมีการยึด
ธรรมดา เออมันต้องเอาท่อวางเทพื้นเอาท่อวางแล้วก็วางแผ่นเพจวางแผ่นเพจเป๊บแล้วก็เทปูนหล่อให้เต็มให้มันเหลือแต่แผ่นเพจไว้
อ่า เพราะว่ามันจะได้ยึด
ใช่พอเอาตัวบ้านไปตั้งปุ๊บเราก็เชื่อมล็อกขาบ้านกับแผ่นเพจมันก็จะตอหม้อจะช่วยรับน้ำหนัก
นี่
แล้วพื้นปูนมันจะต่อพื้นปูนในตอหม้อกับพื้นปูนพื้นที่เราเทเนี่ยมันก็จะกินเนื้อเดียวกันมันจะช่วยกันดึงไว้อีก
นั่นแหละเพราะว่า
อย่างนี้
ดีนะที่ลมมาแล้ว มีอะไรนะเขาเรียกอะไรนะประสบการณ์จากบ้านน้าชัยที่ปลิว
ครับ
ฮะ
ลงคลองไส้ไก่ไง ตรงนั้นก็เลยทำให้ลมแรง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมวางยาพี่ลอมก็ได้ไม่เป็นไรให้มีประสบการณ์เหมือนกัน
รถมาแล้ว
เออ เพราะว่าของเสือนี่คือเขาวางไว้เฉยๆแต่มันไม่เป็นอะไรไง
อยู่ ใช่ของของของพี่เสือไม่ได้วางแผ่นเพจเพราะว่าพี่เสือไม่ได้อยู่ทางลมเหมือนของเราของเรามันอยู่ทางลม
ใช่ แล้วอย่างน้อยก็มีบ้านหลายหลัง
ใช่กกอกมันเป็นภูเขาล้อมรอบ
ช่วยกันอยู่ เออ
ลมมันจะจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
ใช่
ของเรามันเป็นที่โล่ง
แต่ของเราแหละ มีอะไรก็กระเจิดกระเจิงหมด
แต่ของเราอยู่อยู่ของพี่ลอมอยู่อยู่ของผมก็วางบนตอหม้อเฉยๆนะแต่รอบแผ่นเพจแต่ว่าไม่ได้เทพื้นแต่ว่าดินมันแข็งอยู่แล้ว
อ่า
มันรับตอนนั้นอ่ะ
อ่า
ก็ดีดีไป
ก็คือเดี๋ยวพี่รอมก็จะยก
ใช่
พี่ลอมก็จะยกก็พอดีเลย ติดต่อ
น่าจะใช้รถเครนนี้ได้เลย
รถเครนคันนี้ติดต่อเขาไว้หรือยังไงก็ได้
ก็นะก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูเวลานั้นก็ต้องถามคุณหนึ่งอีกทีหนึ่ง
นะ ครับ ใช่นะครับ
มาแล้วรถเครนโอ
มาแล้วครับเตรียมตัวย้ายแล้วนะครับเอฟ
้ เครนใหญ่นะฮะเอฟ ซี
ซี
นี่
ครับเจอกันใหม่คลิปหน้า
เพียงนี่เหรอคุณหนึ่ง
ครับเครนนี้แหละครับผม
ยกไหวเหรอ
ยกไหว
เครนใหญ่
ตอนแรกพี่นึกว่าเป็นเครนใหญ่ๆอ่ะ
ครับ
เครนใหญ่ๆที่เขามาตั้งอย่างนั้น
อ๋อเขาเรียกว่ารถเฮียบป่ะอย่างเงี้ยเรียกรถเฮียบป่ะ
นึกว่าเป็นแบบนั้นไอ้อย่างนี้ก็เอาได้นะไหวอย่างเนี้ย
ได้ได้
นี่ไงทั้งบ้านทั้งหลังหลังนะคุณหนึ่ง
ไอ้ พี่เน่ง
เออ
ไม่น่าเชื่อเนาะ
รถผมผมส่งมาแล้วนะ
ฮะ
ผมส่งรถมาแล้ว
เออไม่
ก็เห็นเห็นไหมฮะน่ะชัยคาแคร์เซอร์วิสไง
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ Car Care Service
ไม่มีคำว่าแคร์
เสือปุ๊บเสือ
โอ้โห
ใช้ car service
อ๋อชัยคาเซอร์วิส
ใช่ Car Service
รถบริการถ้า car care นี่ก็พวกล้างรถไง
โอ้ได้พี่เสือเล่นมุกซะแล้ว
โอเค
เดี๋ยวเลย
เดี๋ยวผมไปคุยกับเขาก่อน
ใช่ค่ะ
ของผมมีมีหลายอย่างนะ
แคร์เซอร์วิส
ใช่ใช่ที่ขึ้นชัยนะเยอะมากเลย
อ้าว
เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมให้รถมาแล้วที่เหลือให้พี่หนึ่งเคลียร์หน้างาน
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ